จงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา
เด็กนักเรียนกว่า100คนร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพลเมืองที่ดีในพิธีมอบบัตรประจำตัว13หลัก เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติจาก 21 โรงเรียนในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พวกเขาได้รับรหัสประจำตัวผู้เรียนหรือรหัส G ซึ่งเป็นเป้าหมายการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ทางโรงเรียนร่วมกับฝ่ายทะเบียนอำเภอและองค์กรภาคเอกชนจึงได้ร่วมกันตรวจสอบคุณสมบัติ หากพบว่าเข้าเรียนต่อเนื่องไม่มีบัตรประจำตัว13หลัก ไม่มีสัญชาติอื่นไม่มีภูมิลำเนาอยู่นอกราชอาณาจักรและเดินทางไปกลับเพื่อการศึกษา จึงได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน
เราก็อยากให้เขาสำนึกในส่วนของที่เราจะทำยังไงให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทย ไม่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง แล้วก็ช่วยกันดูแลตัวเอง ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งนั่นหมายถึงช่วยตัวเองให้พ้น สิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็ช่วยประเทศชาติด้วย แล้วก็จะเป็นการย้ำเตือนให้เขามีความจงรักภักดีต่อสถาบันของเราชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถามว่ายากลำบากไหมก็ลำบากนะคะ ตัวหนูเองก็ต้องแบบรอคอยค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้รับ เพราะหนูรอคอยสิทธิ์ที่มาพร้อมกับ บัตรที่หนูจะได้รับอะค่ะ ด้านการศึกษาแล้วก็ด้านสิทธิการรักษาพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ง่ายต่อการดำเนินชีวิตด้านการเดินทางอย่างนี้ด้วยค่ะ
หลังได้รับบัตรประจำตัว13หลัก เด็กๆจึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลแม่อายเพื่อลงทะเบียนขอใช้สิทธิการรักษาพยาบาลจากกองทุนคืนสิทธิ์ และถือเป็นการแบ่งเบาภาระแก่โรงพยาบาลชายแดนซึ่งต้องดูแลผู้ป่วยกลุ่มแรงงานข้ามชาติ หรือผู้ไม่มีชื่อตามทะเบียนราษฎรประมาณ 2-3 หมื่นคน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเผื่อว่าไม่มีสิทธิ์อะไรเลยไม่มีบัตรอะไรเลยเนี่ย เราก็ให้การรักษาตามปกติแต่ว่าการค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับในส่วนของโรงพยาบาลเราไม่สามารถจะ ไปเบิกตรงไหนได้เนาะแต่ถ้ามีสิทธิ์เสร็จเนี่ยเข้าสู่ในระบบ บัตรทองเสร็จเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีงบประมาณจัดสรรมาให้เราซึ่ง ก็เอามาบริหารจัดการนะครับเป็นค่าใช้จ่ายค่ายาบ้างค่าอุปกรณ์การแพทย์บ้างค่าอะไรบ้างซึ่งสามารถเอามาใช้ให้บริการ ผู้ป่วยทั่วไป
จังหวัดเชียงใหม่เป็น1ใน3จังหวัดนำร่องการแก้ไขปัญหาเด็กสถานะรหัส G ที่มีความก้าวหน้าในการทำงานแต่ในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังมีความล่าช้า องค์กร Plan International ประเทศไทย จึงเสนอให้ภาครัฐ ออกระเบียบขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้ผู้ปฏิบัติต้องใช้ดุลพินิจมากเกินไป รวมทั้งจัดสรรงบประมาณและบุคลากรเพิ่มเติม เพื่อเร่งรัดขจัดความไร้รัฐแก่เด็กกลุ่มนี้ ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี ล่าสุดมีมากกว่า 80,000 คน